สวัสดีค่ะ พี่อ้อยจะพามาทาน หวานเย็น ทำแบบคล้ายๆแบบลอยแก้วนะคะ แต่ว่าพี่อ้อยจะใช้เป็นแก้วมังกรเนาะ แก้วมังกรแล้วก็ มาดูกันนะคะว่าพี่อ้อยจะใช้อะไรบ้างเนาะ ตัวแก้วมังกรนะคะ เรามีอยู่ในบ้านเนาะ เรามีอยู่ในบ้าน ถ้าทานแบบนี้ ปอกขึ้นมาใส่ตู้เย็นแช่เย็นไว้ ถ้าคนชอบก็ บอกว่าอร่อยนะคะ บอกว่าอร่อย <laughs> ถ้าคนไม่ค่อยชอบเนาะ เราก็ต้องอ หาวิธีทำ อย่างอื่นนะคะ ทำอย่างอื่น เอาแบบที่เขาทานง่ายๆ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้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 ทานที่ไหน นะคะ ก็ ก็เลยจะมาทำเป็นแก้วมังกรนะคะ แช่เย็นเนาะ เอาใส่น้ำแข็งนะคะ เป็นหวานเย็น คล้ายๆหวานเย็นอย่างนั้นเนาะ แต่เราไม่ได้ใส่นมนะคะ ไม่ได้ใส่นมนะ ก็จะมีแต่น้ำเชื่อม แล้วก็จะมีแก้วมังกร แล้วก็น้ำแข็งนะคะ พี่อ้อยจะทำ แบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะจักเป็นดอกดอกเนาะ เพราะ ถ้าเราทำให้เด็กๆทาน เด็กๆบางคนไม่ชอบนะคะ แต่ว่าตัวแก้วมังกรเนี่ยเขาก็มีสรรพคุณในตัวของเขาเนาะ อ่า มี อะไรนะวิตามินหรือไงเนี่ย พี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะ ถ้าต้องไป หา หาความรู้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าพี่อ้อย เอาจริงๆ ถ้าเป็นลำพังส่วนตัวเลย พี่อ้อยชอบทานแบบสีแดงนะคะ ชอบแบบสีแดงเนาะ ก็เราก็จะ จากข้างก่อนนะคะ จากข้างก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็ลอกเปลือกใส่ถ้วยเนาะ ใส่ถ้วย อันนี้เราจะทำ แบบนี้โดยที่เราไม่ต้องไปใส่น้ำแข็งหรือ อ่า ไม่ต้องใส่น้ำแข็ง ไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมแบบนี้ก็อร่อยนะคะสำหรับคนที่ชอบเนาะ สำหรับคนที่ชอบแก้วมังกร แต่ถ้าคนไม่ชอบทำยังไงเขาก็ไม่ชอบเนาะ อ่า บางคนเขาบอกว่าตัวเนื้อแก้วมังกร เขาทานแล้วคล้ายๆแบบเม็ดแมงลักอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะจินตนาการนะคะ ทานแบบไหนก็อร่อยนะคะ ตัวเนื้อแก้วมังกร สีขาวเนี่ยนะคะเขาจะออกแบบเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ มีเปรี้ยวๆอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ อมเปรี้ยวอมหวาน เราก็ เอา มาทำเป็นใส่น้ำแข็งนะคะ เย็นๆชื่นใจชื่นใจนะคะ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องอหาอะไรมาดับร้อนเนาะสี่สิบ สององศาสามสิบแปดองศาโอ้โหมันไม่ใช่ย่อยๆนะคะคือร้อนมากร้อนจริงๆแล้วก็พี่อ้อยก็เลยมาพาทำเนาะ พาทำแล้วก็มาชิมด้วยกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะโอ้ยหล่นใส่มือ <laughs> เนี่ยนะคะถ้าสมมติว่าเราไม่ไม่นั่นเนาะเราก็ ทำเป็นคำๆแบบนี้ได้เลยนะคะแบบจะนี้เนาะแล้วก็ทานเป็นคำๆไปหรือว่าหั่นแบบนี้เอาเรียงใส่จานไว้สวยๆนะคะแล้วก็เวลาใครจะทานก็ มาหยิบ ไปรับประทานได้เลยเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยเอาน้ำแข็งนิดนึงเนาะ ต่อจ้ะ น้ำแข็งนะคะ ถ้าเราไม่ใส่น้ำแข็งเป็นก้อนแบบนี้เนาะจะใส่เป็นน้ำแข็งใสก็ได้หรือจะเอาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะ แช่เย็นไว้เวลาจะทานก็ เอาออกมาแล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะแล้วก็น้ำเชื่อมราด เอาน้ำเชื่อม ราดลงไปเลย นะคะก็จะหวานหวานแล้วก็ตัวเนื้อแก้วมังกรก็อย่างที่พี่อ้อยบอกก็คือจะอมเปรี้ยวอมหวานเนาะ ของเขาก็จะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเองนะคะ น้ำเชื่อมพี่อ้อยทำเอาไว้นะคะ จะมีติดบ้านอยู่ จะไม่ใช้หวานมากนะคะเพราะว่า แล้วแต่ชอบถ้าไม่ชอบหวานนักก็ใส่น้อยหน่อยถ้าชอบก็ใส่เยอะได้เนาะ แต่เราทานเป็น คล้ายๆขนมหวานแล้วก็ ให้มีน้ำเชื่อมหน่อย เหนียวมือขอพี่อ้อยล้างมือนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ ขนม ทาน อากาศร้อนๆนะคะ มีหวานนิดๆแล้วก็เย็นๆนะคะชื่นใจชื่นใจเนาะมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ แก้วมังกร แก้วมังกรในน้ำเชื่อมนะคะมาค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ